สวัสดีค่ะ ตอนนี้ Nada ก็อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์นะคะ วันนี้จะมาพักที่ จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ วันนี้ Nada ก็ขับรถมาจากจังหวัดสระแก้วนะคะ มาถึงที่สุราษฎร์สองทุ่มค่ะพี่น้อง เพราะว่า ฝนมันตกนะคะ ก็เลย ช้ามากเลยค่ะ แล้วสายตาก็ไม่ดีนะคะก็เลยมาแวะพักที่สุราษฎร์นะคะ เพราะว่าเออ Nada ตอน เช้าก็จะเข้าไปที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ ตอนนี้มาพักที่ โรงแรม ชื่อโรงแรมอะไรนะ ชื่อโรงแรมอะไรนะเอ็มเมื่อกี้ เดี๋ยวลืมชื่อโรงแรมแล้วนะคะ โรงแรมมามาลินนะคะ โรงแรมมาลินภูเก็ตค่ะพี่น้องไอไอไอสุราษฎร์จ้าโรงแรมมาลินจ้า โรงแรมมาลินนะคะ เดี๋ยวจะดูให้ดูที่พักนะคะพี่น้องอ่าเป็นเตียงใหญ่กว้างมากเลยค่ะ นี่นะคะ เตียงใหญ่กว้างมากค่ะพี่น้องโน่นนะคะ เตียงใหญ่กว้างมากก็มีตู้เย็นให้ด้วยนะคะ มีตู้เย็นให้ นี่นะคะ สะดวกสบายนะคะ โรงแรมมารีนค่ะนี่นะคะ อยู่ติดกับเออเซ็นทรัลแล้วก็อยู่ติดกับโลตัสเลยนะคะ พี่น้องนี่นะคะ เป็นโรงแรมที่ สวยมากค่ะพี่น้องนี่นะคะ โรงแรมมารีนนะคะ โรงแรมมารีนจ้า เดี๋ยวตอนเช้า Nada ก็ จะไปทานอาหารเช้านะคะ แล้วก็จะถ่ายข้างล่างให้ดูค่ะ ข้างล่างสวยมากค่ะพี่น้อง ชื่อโรงแรมมารีนนะคะ เนี่ยค่ะ
นี่คือกีตาร์
นี่คีย์การ์ดอยู่นี่ นี่เป็นด้านล่าง ด้านล่างของโรงแรมค่ะ โรงแรม มารีน มาก รอยายๆด้วยเว้ยรอยายๆด้วยเว้ย จ้า ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว นี่ก็จะเป็นลิฟต์นะคะ เป็นลิฟต์จ้า ลิฟต์จ้า
เอาไหมกดติ๊กเลย
มากดเลย
ตุ้งตุ้ง ตุ้งตุ้ง
เจ๊กระบู อันนี้ดอกไม้กะปี้นะคะ สวยมากค่ะ ดอกซากุระ เข้าทางไหนลูก นี่ก็เป็นห้องอาหารนะคะ ห้องอาหาร นี่จ้า รีรูม อืม นั่งนี่แหละ เย็นไหมถูกแอร์เย็นไหม แอร์เย็นแท้เอ็ม ขยับไปทางอื่นก็ได้น้องเย็น ตรงนี้ เย็นโพดน้องน้องอาร์มนี่เย็น ตรงนี้โอเค อืม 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 กินอะไรไป เป็นอาหารเช้านะคะ อาหารเช้าค่ะ นี่ Nada ก็มาเช็คเอาท์นะคะ พี่น้องเพื่อจะเดินทางไปที่ จังหวัดภูเก็ตนะคะ เราก็ไม่อยากถึงภูเก็ตค่ำนะคะ กลัวฝนตกนะคะ พี่น้องไปจ้า ไปภูเก็ตจ้า ตอนนี้ก็มาถึงที่ภูเก็ตแล้วนะคะ ตอนนี้ Nada ก็เดินมาจากเซ็นทรัลจ้า จะไปที่คอนโดนะคะ นี่นะคะ คอนโด คอนโดอยู่ติด กับเซ็นทรัลภูเก็ตเลยนะคะ คอนโดที่ Nada พักอยู่นะคะ พี่น้องอยู่ที่ หลังเซ็นทรัลภูเก็ตเลยค่ะ นี่นะคะ เมื่อกี้ Nada ก็ไปนั่ง ที่เซ็นทรัลมานะคะ พี่น้อง ตอนนี้ก็ กำลังจะเดินกลับคอนโดค่ะ นี่นะคะ ฝนไม่ตกนะคะ วันนี้แต่ก็มืดมืดมาค่ะ ตกทุกวันนะคะ ฝนที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ พี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็น ช่วงหน้าฝนนะคะ ของภาคใต้จ้า นี่นะคะ ก็จะมีทางเดินนะคะ คอนโดเยอะมากนะคะ หลังเอ่อเซ็นทรัลนะคะ เซ็นทรัลภูเก็ตนะคะ อยู่ติดเซ็นทรัลภูเก็ตเลยจ้ะ คอนโดกำลังสร้างใหม่ก็เยอะ คอนโดที่สร้างเสร็จแล้วก็เยอะนะคะ พี่น้องตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะสะดวกสบายมากนะคะ เราจะเดินไปเซ็นทรัล เราจะเข้าไปในเมืองอะไรแบบนี้ก็สบายค่ะพี่น้อง นี่นะคะ แล้วก็มีเซเว่นด้วยนะคะ เซเว่นก็จะอยู่ตรงข้างหน้า Nada นี่นะคะ พี่น้อง นี่นะคะ ที่ Nada เดินไปนะคะ ก็จะมีเซเว่นสะดวกสบาย มีร้านขายยา มีทุกอย่างนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ บริเวณตรงนี้เลยค่ะ นี่นะคะ วันนี้ฝนไม่ตกนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณเอ่อห้าโมงเย็นแล้วค่ะ นี่นะคะ วันนี้ฝนฝนไม่ตกนะคะ พี่น้อง แมคโครก็อยู่ตรงนี้นะคะ พี่น้องอยู่ติดกับเซ็นทรัลแมคโครเอ่อโลตัสบิ๊กซีอยู่แถวนี้หมดเลยนะคะ บริเวณที่ Nada อยู่นี่นะคะ พี่น้องสะดวกสบายนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ต้องการที่จะขับรถเยอะนะคะ พี่น้องเพราะว่าภูเก็ตรถมันจะติดนะคะ นี่นะคะ พี่น้องบรรยากาศนะคะ บรรยากาศยามเย็นจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้อยู่ที่เซ็นทรัลนะคะ เซ็นทรัล เซ็นทรัลภูเก็ตจ้า พาหลานมากินเอ่อเอ่อทเวนเส้นนะคะ เป็นไอศครีมค่ะ นี่นะคะ พาหลานมากินไอศครีมนะคะทเวนเส้นจ้า อยู่ที่ภูเก็ตนะคะ นี่นะคะพาหลานมากินทเวนเส้น อยู่ที่ภูเก็ตจ้า ช่วงนี้ก็ที่ภูเก็ตมีงานกินเจนะคะ กินเจกันเยอะมากค่ะพี่น้อง นี่นะคะพามากินทเวนเส้นนะคะ
No.
มากับลูกสาวจ้า นี่นะจ้า
นี่
มากินทเวนเส้นกันจ้า นี่นะคะ ฝนก็ตกทุกวันนะคะ น้ำท่วมป่าตอง
ตกแรงมากค่ะ ฝนน้ำท่วมป่าตองหมดเลยค่ะ พี่น้องในตัวเมืองภูเก็ตก็ท่วมนะคะ ท่วมอยู่หลายวันนะคะ กว่าสถานการณ์จะปกตินะคะ เพราะว่ามีพายุเข้าด้วยค่ะพี่น้อง นี่นะจ้า นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศในร้านน่านั่งมากค่ะพี่น้อง
นี่นะคะ คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเป็น ช่วงเย็นแล้วค่ะ นี่นะคะ
ไอศกรีมกันจ้า ไอศกรีมทเวนเซน นี่บนเซ็นทรัลภูเก็ตจ้า ถนนเส้นนี้ไปป่าตองนะคะพี่น้องออกไปทางนู้นไปป่าตองจ้า ไปป่าตองนะคะ นู้นก็เป็นแมคโดนัลด์นะคะตอนนี้นาดายืนอยู่บน เซ็นทรัลค่ะพี่น้องเนี่ยคนเยอะนะคะ ฝรั่งเยอะค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ฝรั่งเยอะมากจ้า เซ็นทรัลภูเก็ตนะคะฝั่งนี้ก็เข้าไปในเมืองค่ะพี่น้องในเมืองภูเก็ตนะคะ นี่นะคะ ตรงนู้นมีงานนะคะตรงนู้น นี่นะคะพี่น้อง ไปจ้านี่ฝั่งนี้ไปในเมืองค่ะพี่น้องฝั่งนี้ไปในเมืองนะคะ จ้ะ เซ็นทรัลภูเก็ต วันนี้พามาเดินห้างกันจ้ะพี่น้อง นาดาขับรถมาจากจังหวัดสระแก้วนะคะพี่น้องสองวันค่ะกว่าจะถึงภูเก็ตนะคะ ขับมาจากสระแก้วมาแวะที่เอ่อ มาพักที่สุราษฎร์ คืนนึงนะคะพักที่สุราษฎร์หนึ่งคืนแล้วก็ขับรถต่อมาที่ภูเก็ตอีก ค่ะพี่น้องกว่าจะถึงนะคะเพราะว่าระยะทางมันไกลค่ะ ฝนก็ตกโอ้ยตกทั้งฝนทั้งลมนะคะพายุค่ะ มาถึงที่ภูเก็ตก็ฝนตกเยอะค่ะพี่น้องนี่นะคะ อันนี้ในห้างนะคะในห้างค่ะ ห้างเซ็นทรัลนะคะ นี่นะคะห้างเซ็นทรัล ห้างเซ็นทรัลภูเก็ตจ้า นี่นะคะ นาดาก็พาหลานมากินไอศครีมนะคะพี่น้อง นี่นะคะ ช่วงนี้ช่วงเทศกาลกินเจนะคะก็ จะมีคนเยอะหน่อยค่ะ บางคนก็มาจากกรุงเทพมา จากต่างจังหวัดมากินเจอะไรแบบนี้นะคะ นู่นนะคะหลานนาดาไปดังเวลเวลไปแล้วค่ะพี่น้อง เซ็นทรัล เซ็นทรัลภูเก็ตนะคะเซ็นทรัลภูเก็ตจ้า นี่นะจ๊ะ พี่น้อง เซ็นทรัลภูเก็ตจ้า Nada ก็มากับ ลูกสาวจ้า นี่นะจ๊ะลิฟต์ คุณหนู ลงลิฟต์ ชั้นหนึ่ง ได้ไหม
นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในห้างนะคะ ห้างเซ็นทรัลภูเก็ตจ้า นี่นะจ๊ะ ช่วงนี้ก็จะมีคนเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลกินเจจ้า
พามาว่ายน้ำคอนโดกันจ้า เนี่ยค่ะคอนโดที่ Nada อยู่นะคะพี่น้อง อยู่ที่หลังเซ็นทรัลนะคะ หลังเซ็นทรัลภูเก็ตเลยจ้า นี่จ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นฟิตเนสนะคะ เข้าไปในนี้เป็นฟิตเนส เป็นซาวน่าจ้า นี่จ้ะ คอนโดอยู่ติดเซ็นทรัลเลยนะคะ นี่ นี่นะคะพี่น้องสวยมากจ้า นี่ดอกอันนี้เป็นดอกเยอะมากค่ะพี่น้อง นี่นะคะ คอนโด ต้นอันนี้สวยมาก Nada ชอบมากเลยค่ะ ต้นอันนี้นะคะ Nada ก็จะเอาคีย์การ์ดไปอัปเดตนะคะพี่น้อง เพราะว่า เมื่อวานเขาเอามาให้ใบหนึ่งแต่ว่ามัน เอ่อไม่สามารถเข้าไปได้นะคะ ไป
Don't work, don't work.
อ้าวชำรุด
Yes, don't work.
เอาโกไหน
Go, go. Uh, you can, you have card?
เออทางเก สวัสดีค่ะ เล่นน้ำกันค่ะ เล่นน้ำที่คอนโดนะคะ <laughs> เอ้ย อันนี้หัวเราะเนาะ
หลานสาวนาดาก็หัวเราะอักอักนะคะพี่น้องนี่นะคะ เล่นน้ำในคอนโดกันจ้าพี่น้องได้ออกกำลังกาย ไปด้วยนะคะ นี่นะจ้า วันนี้อากาศ ตอนเย็นก็ไม่ค่อยมีคนมาเล่นน้ำนะคะไม่รู้คนไปไหนหมดค่ะวันนี้ค่ะ นี่นาดาก็เล่นน้ำสบายใจเลยนะคะเอ่อคนเดียวค่ะพี่น้อง นี่นะจ้า เล่นกับหลานสาวนะคะหลานสาวก็หัวเราะเอื้อกอักนะคะชอบน้ำนะคะก็ชอบเล่นน้ำนะคะพี่น้อง นี่นะคะ บรรยากาศดีดีค่ะพี่น้อง อากาศก็ไม่หนาวมากนะคะไม่หนาวมากจ้ะ ได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วยจ้า นี่นะจ้า
นู่นนะคะ สระว่ายน้ำนะคะเป็นสระว่ายน้ำจ้า นี่นะคะพี่น้อง วันนี้ไม่มีคนมาเล่นน้ำเลยนะคะมีนาดามาเล่น
เล่นน้ำอยู่คนเดียวค่ะพี่น้องเนี่ยจ้า สะดวกสบายนะคะอยู่ที่คอนโดค่ะพี่น้องมีสระว่ายน้ำให้เราออกกำลังกายนะคะแล้วก็ มีฟิตเนสนะคะแล้วก็มี มัสซาจจ้ะพี่น้องเนี่ยจ้ะ นี่นะจ๊ะ บริเวณโดยรอบนะคะพี่น้อง เราได้มาออกกำลังกายทุกวันนะคะมาว่ายน้ำทุกวันสุขภาพก็ จะแข็งแรงนะคะพี่น้องหรือว่าเราก็จะไปฟิตเนสไปปั่นจักรยานฟิตเนสอะไรพวกนี้นะคะ นี่นะคะพี่น้อง บรรยากาศภายในคอนโดนะคะ นาดาก็ไม่ได้ออกไปเที่ยว ทะเลนะคะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ เป็นช่วง มรสุมนะคะพี่น้องตั้ง มีพายุฝนตกทุกวันค่ะพี่น้องนาดาก็ไม่เลย ไม่อยากจะไปเที่ยวทะเลนะคะพี่น้องเพราะว่า ฝนมันตกนะคะ แล้วก็คลื่นลมแรงด้วยนะคะก็เลยอยู่แต่คอนโดแล้วก็จะไปเดินห้างเซ็นทรัลบ้างไปตลาดบ้างอะไรแบบนี้นะคะ ช่วงนี้งดเที่ยวทะเลไปก่อนนะคะเพราะว่า เป็นช่วงมรสุมของภาคใต้ค่ะ ต้องดูพยากรณ์อากาศก่อนค่ะพี่น้อง ถ้าว่าอากาศดีๆก็จะพาไปเที่ยว เอ่อชายทะเลบ้างนะคะ พี่น้อง Nada ก็จะพาไปเที่ยวชายทะเลค่ะ นี่นะคะพี่น้องสระว่ายน้ำนะคะ ที่คอนโดจ้า อากาศดีๆค่ะพี่น้อง บรรยากาศก็ดีนะคะ วันนี้ฝนไม่ตกนะคะ วันนี้ค่ะ ช่วงที่ Nada มาถึง สองสามวันตกทุกวันค่ะพี่น้องไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะ นี่มาวันนี้ก็อากาศดีขึ้นมาหน่อยค่ะ ฝนไม่ตกนะคะวันนี้ค่ะ นี่นะคะพี่น้อง มีฟิตเนส มีสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็มีมัสซาจด้วยค่ะพี่น้อง ที่คอนโดนี้นะคะ ส่วนมากจะเป็นฝรั่งค่ะพี่น้อง คนไทยไม่ค่อยมีนะคะ ตรงที่ Nada อยู่นะคะ ฝรั่งเยอะมากค่ะ ไม่ค่อยมีคนไทยเลยค่ะพี่น้อง คนไทยส่วนน้อยนะคะเราอยากจะว่ายตอนไหนเราก็ลงมาว่ายได้ตลอดนะคะ ว่ายน้ำนะคะ นี่นะคะพี่น้อง บรรยากาศภายในคอนโดนะคะ นี่นะคะพี่น้อง บรรยากาศดีมากจ้ามีหลายตึกนะคะ ตรงที่ Nada อยู่นะคะ พี่น้องคอนโดก็เยอะมากค่ะ ตรง ตรงที่ Nada อยู่นี่จะชื่อว่าคอนโดสเคปสามนะคะ พี่น้อง ส่วนมากจะมีเอ่อพวกต่างชาติอยู่นะคะ คนไทย เอ่อมีไม่กี่คนนะคะ พี่น้อง คนไทยน้อยมากนะคะ ส่วนมากจะเป็นเอ่อ เอ่อฝรั่ง เป็นพวกรัสเซีย เป็นพวกเอ่อยุโรปอะไรพวกนี้จะเยอะค่ะ พี่น้อง นี่นะคะคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมและมาให้กำลังใจนะคะ ช่วงนี้ Nada ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะคะ พี่น้อง
เฮ้ยเล่นน้ำจ้าว่ายน้ำนะคะว่ายน้ำจ้าเย้เย้
นี่นะคะ พี่น้องก็เล่นน้ำไปด้วยออกกำลังกายไปด้วยจ้า อากาศดีๆนะคะ วันนี้ค่ะที่ภูเก็ตนะคะ ไม่มีฝนตกค่ะ เราก็ออกมาเล่นน้ำได้สบายเลยจ้ะพี่น้อง นี่นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ
สวัสดีค่ะ พาเล่นน้ำนะคะ เล่นน้ำที่คอนโดนะคะ คอนโดที่อยู่ที่หลังเซ็นทรัลค่ะ นี่นะคะ ว่ายน้ำที่คอนโดนะคะ พี่น้อง ออกกำลังกายนะคะ ยามเย็นจ้า นี่นะคะ